สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่องพระสมเด็จกันนะ พิมพ์อะไรเอ่ย อันนี้ส่องพิมพ์พุทธซ้อนนะคะ เห็นไหมเอ่ย จะมีสององค์ซ้อนกันนะคะเนี้ย องค์เล็ก องค์นี้องค์เล็ก แล้วก็องค์ใหญ่นะคะ ก็เรียกว่าพิมพ์พุทธซ้อนนะคะ ตานกาโต๊ะ นะคะ เผื่อบางทีหลายๆท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะ ที่หลวงปู่โตเคยสร้างเอาไว้นะคะ พระสมเด็จ พิมพ์นี้ แล้วก็จะเป็นพิมพ์ที่นิยมกัน มูลค่าสูงนะคะ องค์ที่สวยๆ ปินก็ไม่รู้เหมือนกันนะ สวยไม่สวยยังไงนะคะ น่าจะเป็นรุ่นแรกนะคะ รุ่นแรกสร้างอะไรประมาณนี้นะคะ มูลค่าถึง 30 ล้านนะคะ ที่ก็ส่องเนื้อกัน แต่ก็แต่ละพิมพ์แต่ละรุ่นนั้นจะมีเนื้อผสมอะไรบ้างที่อยู่ใน องค์พระเนี่ย อันนี้ต้องไปติดตาม อาจารย์ณัฐพลสนทนานะคะ เพราะว่าท่านจะส่องพระ สมเด็จ ทุกๆรุ่นทุกองค์ ที่มีคนนำไปให้นะ นะคะ ด้านหลังประมาณนี้เนาะ ส่วนความสูงนะคะ องค์พระ ความกว้าง ไม่ใหญ่เหมือน พระสมเด็จ สายวังนะคะ ในครุวัดพระแก้วมรกตเนี่ยจะใหญ่กว่า ทั้งรูปทรงและก็แบบพิมพ์ แม้แต่องค์พระก็เหมือนกันนะคะ ก็เรียกว่าพิมพ์พุทธซ้อน เพราะว่ามีพระ รูปพระองค์เล็กและก็องค์ใหญ่ซ้อนกันอยู่นะคะ ในต้ากัดสมาธิ พิมพยายามส่องให้เห็นนะคะ ทั้งสองด้าน ดูกันเป็นบุญตานะคะสำหรับคน ยุคสมัยใหม่ เพราะว่าพระที่เก่าๆที่เป็นเนื้อผงพุทธคุณเนี่ยจะหาได้ยากมาก สมัยนี้ถึงจะมีก็ผงพุทธคุณ ส่วนมากจะเป็นปูนขาว ไม่มีส่วนผสมที่หลากหลาย เหมือนพระ ที่สร้างเมื่อยุคสมัยก่อนนะคะ มีลักษณะมีหน้ามีตา มีลูกตา มีจมูก ปากเล็กๆอยู่นะคะถ้าหากว่า มองด้วยตาเปล่านะคะ แต่เนี่ยพอเวลายกขึ้นมาส่องแบบเนี้ย มันจะดูไม่ค่อยชัด แต่ความจริงแล้วเวลากลับมามองแบบเนี้ย กลับ หน้าองค์พระมามองเนี่ยชัดนะคะ ชัดมาก หรือว่าทุกคนเห็นชัดก็ ลองคอมเมนต์ดูนะ แต่ว่าพี่ปินเห็น ในกล้องไม่ชัดนะคะ แต่ถ้าเอา รูปพระหันกลับมา ส่องหน้าแบบนี้จะเห็นชัดค่ะ โอเคนะคะ ไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะคะ ดาวน์โหลดช้าเวลาลงช่อง โอเคค่ะ